อ่ะครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราเซตกรอบเก๋ๆให้กับรูปโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครั่บก็มาถึงในขั้นตอนของการเปลี่ยน
ใช ค่ะ หน้าปก
ที่เขาเรียกว่าหน้าปกใช่
อา
ซึ่งแน่นอนครับทางบริษัทก็จัดเตรียมไว้ให้
โอ้โฮ ดีจังเลยอะโอ้โฮ
อ่าเราไม่ต้องไปนั่ง search หาละเขาทำมาให้เสร็จเลย
หรือไม่ต้องหรือไม่ต้องไปนั่งปรับแต่งให้มันเป็นตามหลัก ซี ไอ อะไรของเราเองด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ ทีนี้ก็ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องมาตรฐานนะครับ
ค่ะทุกคนอืม
ทางบริษัทจัดเตรียมไว้ให้มีสองสี
ค่ะ
มีสีขาวกับสีม่วง ซึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากที่เราไลฟ์เสร็จแล้วนะครับ เราจะเอารูป
ค่ะ
เอาลิงก์ที่จะดาวน์โหลดรูปเนี้ย
ค่ะ
แปะไว้ในคอมเมนต์
อ๋อได้ค่ะ
อ่า น้องๆก็สามารถเข้ามาในคอมเมนต์แล้วก็มาดาวน์โหลดรูป แล้วเอาไปทำตามขั้นตอนใน
อืม อ้อ ดีจังเลย
ในไลฟ์ของเราได้
ค่ะ
นะครับผม
ได้ค่ะ
ซึ่งอ๋อเดี๋ยวก่อน
อะไรอะคะ
เกือบลืมประเด็นสำคัญ
อุ๊ย มีอะไรมีอะไรพี่
จะบอกว่าตั้งแต่ที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราทำบนเว็บเบราว์เซอร์
อ๋อ อ๋อ ห้ามผ่านทาง
ถ้า
ผ่านหน้าแอปพลิเคชันเลยใช่ไหมคะ?
ถ้าโหลดแอป Facebook บนมือถือหรือบนแท็บเล็ตแล้วเปิดขึ้นมาไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ
อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย
ต้องบอกว่าแอปยังไม่รองรับการทำงานแบบนี้
อ๋อค่ะ
นะครับเพราะทั้งฉะนั้นทั้งหมดเข้าผ่านเบราว์เซอร์เนาะ
อ๋อ นั้นเน้นย้ำนะคะ พี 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 ซี ทุก ๆ ท่าน ถ้าเกิดจะทำการเปลี่ยนพวกนี้
เปลี่ยนรูปใส่กรอบรูปโปรไฟ
เปลี่ยนรูป ใช่ค่ะ
ล์อ่า
อ่า จะต้องไปทำผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะคะไม่ว่าจะเป็น
ใช่
Safari ไม่ว่าจะเป็น Chrome ก็ตามนะคะ
ใช่ครับ ใช้กับแอปไม่ได้
ค่ะ
นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้กับ Layout ใหม่ไม่ได้ ต้องเป็น Layout คลาสสิกเท่านั้น
อา ใช่ค่ะก็คือ
ข้อจำกัดอาจจะเยอะแยะนิดนึง เพราะว่า Facebook เขากำลังไล่ทยอยอัปเดตฟีเจอร์เนาะ
อา ใช่ค่ะโอเค
นะครับอ่ะเรามาลองเปลี่ยนกันดู
อางั้นเรามาลองอย่าช้ากันเลยเนาะคะ อา
เนื่องจากอันนี้พี่ตั้มเขาดาวน์โหลดรูปมาไว้แล้วเนาะ เราสามารถที่จะเลือกรูป
ค่ะ ค่ะ ก็คือเรากด ก่อนอื่นเราจะเปลี่ยน ก็คือกดไปที่เพิ่มภาพหน้าปก
ครับ
นะคะ จากนั้นก็กดเลือกอัปโหลดรูปภาพหรือวิดีโอ
อ่าฮะ
อ่า มันก็จะขึ้น ถ้าเกิดเป็นบนหน้าคอมพิวเตอร์เนาะ มันก็จะขึ้นหน้า pop up ให้เราไปหาภาพที่เรา
ใช่
ดาวน์โหลดเก็บไว้นะคะ
เป็นรูปเป็นเรื่องอ่าของพวก Windows Directory อะไรอย่างนี้อ่าฮะ
อ่าใช่ค่ะ อันนี้พอดีว่าอาจารย์ตั้มเนี่ยเลือกไว้มาเป็นสีขาวนะคะ มันก็จะโชว์มา
ครับ
นะคะ จากนั้นเราก็มากด use
อันนี้ในเคสของ iPad นะ
ใช่ค่ะอามาแล้ว
ถ้าเป็น Android อาจจะต่างกันนิดหน่อย
โอ้โฮ
อ่า
ก็จะได้ภาพหน้าปกสวยงามถูกไหมคะ
ใช่ อ่าฮะ อย่าเพิ่งดีใจแล้วปิดเลยนะครับ
<laughs> อย่าลืม
บันทึกก่อน
กดบันทึกกันด้วย
โอเค
อ่า ก็จะได้เรียบร้อย
ฉะนั้นก็ถือว่าเสร็จในขั้นตอนของการเซตรูปโปรไฟล์และก็รูปห่น้าปก
ใช ใช่ค่ะ
ให้เป็นไปตามมาตรฐานของบริษัทละ
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าส่วนเรื่องของการ
โอเค
create content
ใช่ค่ะ
การสร้างไลค์สร้าง follow อะไรเงี้ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องมาพูดกันในคลิปต่อไป
อ่าเดี๋ยวเรามา ค่อยๆมีมานะคะ
อ่า
อือฮึ
ในเบื้องต้นเราอาจจะสอน set up ที่ตรงนี้ก่อนนะครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่า ก่อนจะจากกันเดี๋ยวขอสวิตช์กลับไปที่ Layout ใหม่ก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราอยากดูว่าพอเซตปุ๊บบน Layout ใหม่หน้าตาจะเป็นยังไง
ได้ค่ะ ก็ไปเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราก็กดที่ปุ่ม เนาะสามเหลี่ยมด้านขวา
สามเหลี่ยมด้านบนนะฮะ โอเค
ถูกไหมคะ แล้วก็จะมีบอกว่าสลับไปใช้ Facebook ใหม่ นะคะ อ่ะ คลิกเนาะ
ครับ
ตึ้ง อ่า
โอเค Facebook แบบใหม่ก็ควรจะเห็นหน้าตาประมาณแบบนี้
โอ้ย แต่มันมีให้กลับเป็นแบบของเดิมได้อีกนะพี่ อ่า
ใช่ ซึ่งถ้าเราจะแก้ไขอีกครั้งก็ต้องกลับไปเป็น
เปลี่ยนตอนนี้
ใช่ ที่ไฮไลท์ให้ดูนะครับ ที่วงให้ดูอยู่นี่นะครับอ๋อมีที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ
ค่ะ
Facebook ได้เตรียมมุมมองแบบเขาเรียกว่ามุมมองอะไรนะ มุมมองผู้
มุมมองของผู้เยี่ยมชม
อ่า ลองคลิกดูก็ได้ว่าคนที่เห็น
อืม อ่า
Facebook เราเนี่ยเขาเห็นแบบไหน
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้
ประมาณแบบนี้นะครับ
อือหือค่ะ
อ่าฮะ อ่า แล้วรูปหน้าปกออกไปไหน อ๋ออยู่นี่ขึ้นแล้ว
นี่ไงคะ ก็อยู่ข้างบน เอ๊
ถูกต้องแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
layout แบบใหม่ที่ผู้คนจะเข้ามาแล้วเห็นเรานะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องทีเดียว
ค่ะ จ้า
ผมค่อนข้างชอบ layout ใหม่นะแต่เสียงเดียวคือบางฟีเจอร์ยังไม่สามารถทำได้
อือหือ
ทำให้เราต้องสวิตช์กลับไปกลับมา
ค่ะก็เลยต้องรอเนอะ
รอนิดหนึ่งครับแต่ผมเชื่อว่าไม่นานหรอก
อือหือ
พี่มาเขาทำให้ทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ ทุกอย่าง ใช่ค่ะ
นะครับ โอเค
ค่ะ
ก็ในขั้นตอนนี้ก็คิดว่าถ้าติดขัดอะไรก็คอมเมนต์มา ถามมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือใครสะดวกถามมาทาง ไลน์ Official ก็ได้
อือหือ
อ่าฮะ
ค่ะ
หรือเจอกันตามตลาดนัดอะไรอย่างงี้
<laughs> โอเค
สะกิดถามได้นะครับ
โอเคค่ะ ได้ค่ะ
โอเค
จ้ะ นั้นในเทปนี้เราก็ ไม่ เพราะว่าไอ้นี่
มันมี